สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมภาคโอนะครับ คลิปนี้เรามาเจอกันใน บริบทของ คอร์ส12 นะครับ เราจะต้องช่วยลูกค้านะครับ Save Customer Now Save ลูกค้าด่วนนะครับ ลูกค้าอยู่ได้เราอยู่ได้ ลูกค้าอยู่ไม่ได้เราอยู่ไม่ได้ จริงไหมฮะ ตอนนี้ลูกค้าต้องปลอดภัย ดังนั้นเราต้องช่วยลูกค้าให้ได้นะครับ ลูกค้าเงินลูกค้าใหม่ไม่ต้องพูดถึงนะครับนะ ใครสามารถสร้างลูกค้าใหม่ได้ก็ถือว่าเก่งนะครับ แต่ลูกค้าเก่าเนี่ยท่านประคองให้ลูกค้าเก่ายังอยู่กับเราต่อไปได้ดีกว่า จะช่วยเขายังไงนะครับขณะที่ช่วยเขาเนี่ยเขาได้ประโยชน์สูงสุด เราก็ได้ประโยชน์ด้วย อย่างเงี้ยมัน win-win ทั้งคู่ดีกว่าไหมครับ พอร์ตลูกค้าเก่าเนี่ย กำไรติดลบลูกค้ารู้ไหมอ่ะเราต้องจัดพอร์ตใหม่ให้เขา ยิ่งฝากต่อยิ่งขาดทุนลูกค้าก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้แล้วทำยังไงดีนะครับ Save Customer Now เราต้องช่วยลูกค้าด่วน ในยุคโควิดมาเต็มจัดหนักทำให้เราเนี่ยอยู่รอดได้ หมายว่าไงฮะ เพราะมันจะทำให้เราอยู่รอดได้ฮะในยุคโควิดเนี่ย แต่บางคนมองโควิดเป็นวิกฤต แต่ถ้าเรามองโควิดเป็นโอกาสนะมันจะเห็นช่องทางนะมาเห็นช่องทางนะครับนะ โอเคครับ ข้อดีในการที่จัดพอร์ตลูกค้านะครับนะ ข้อดีในการจัดพอร์ตลูกค้า เดี๋ยวแป๊บนะครับ นะครับ ข้อดีในการจัดพอร์ตลูกค้านะครับ ทำให้เรามีทำให้ลูกค้ามีกำไรสุทธิ wealth มั่งคั่งสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้น ระหว่างทางเนี่ยต้องการใช้เงินเนี่ย นะ ก็สามารถเอาเงินออกมาใช้ได้นะครับ ข้อ 3 Life Protect มีความคุ้มครองชีวิตมากขึ้นกว่าเดิม เห็นไหมมากขึ้นกว่าเดิมนะ ถ้าเราทำการ Rearrange Port เนี่ย Rearrange Port เนี่ยมันจะทำให้เรามีคุ้มครองชีวิต Protect มากขึ้น เพิ่มลดความคุ้มครองลงระหว่างทางได้ เช่น ตอนทำไม่มีครอบครัวไม่มีลูก พอมีลูกแล้วเนี่ยสามารถที่จะเพิ่ม นะในตัว Protect ได้ในตัวพอร์ตเอง 5 จะปิดพอร์ตเมื่อไหร่นะได้ตามความต้องการนะครับ ครบอายุพอร์ตจะไม่รับคืนหรือจะให้พอร์ตมันทำงานให้พอร์ตมันโตขึ้นก็ได้นะครับ นี่คือ การที่เราจัดพอร์ตลูกค้า ลูกค้าจะมี ผลบวกมากขึ้นในทุกเขาเรียกว่าในทุกมิตินะครับนะ ด้วย Yield Curve Control การควบคุมอัตราผลตอบแทนให้เป็นไปตามเป้าหมายนะครับนะ แล้วต้อง mix port นะจะ mix port อย่างไรล่ะ จะทำแบบไหนและในการ mix port นะครับ มันเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยลูกค้านะครับนะ Rearrange port นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งเคสนะฮะ นะลูกค้ารายนี้ทำแบบ 15/10 ไว้ 4 ปี เบี้ยพอร์ตปีละ 17,000นะครับ mix port นี่ฮะเอามา mix port เห็นไหมต่อไปฮะอันนี้ 10/5 ลูกค้าส่งครบแล้วรอรับ 100,000 บาทนะ100,000 บาทรับครบเนี่ยประมาณแถวๆ6-7 แสนบาทนะครับ ส่งครบแล้วรอรับคืน แล้วจะทำยังไงดีครับนี่ฮะลูกค้าไป mix port เรียบร้อยลูกค้า happy เราได้คอม 40,000 ลูกค้าได้ผลประโยชน์ตอบแทนมากขึ้น แต่เราได้คอม 40,000ท่านว่า 40,000 กับค่าเก็บ 400 อันไหนดีกว่ากันครับจริงไหมฮะนะฮะ mix port ต่อไปอันนี้ลูกค้าผมพี่แดงทำ 14/7 ได้ 4 ปีเต็มทำการ mix port เบี้ยพอร์ตปีละ 46,000เห็นไหมโอเคอันนี้ของท่านฝ่ายบุปผานะครับ 14/7 ส่งมา 7 ปีเต็มอันนี้ดีมากเบี้ยพอร์ตปีละ 50,000 mix port ยังไงทำแบบไหนนะฮะต่อไปลูกค้าผมกำลังจะไปหาเขาวันที่ผมพูดเนี่ยวันที่ 11 พฤษภา 64 นะครับลูกค้าผมเนี่ยถึงกำหนดชำระเดือนนี้เดือนพฤษภานะครับผมก็จะไปจัดการลูกค้าใส่มา 15/8 2 ปีเต็มผมจะทำการ mix port ปีละ 24,000 เห็นไหมฮะโอเคครับนะประมาณนี้นะครับนะหากท่านใดมีข้อซักถามสงสัยก็โทรมาคุยได้สอบถามได้นะครับสวัสดีครับ